สวัสดีครับผมก็รีวิวรถเก่ามานานรีวิวรถใหม่บ้างจริงๆมันก็เก่าอยู่นะ Maxbreaker Double X สิบสาม Violet Special นะฮะหมดไปแล้วรีตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะรหัส เก้าสองสองหกหนึ่ง นะครับ Limited ก็หวังว่าอนาคตมันจะรี อันนี้เอาตรงๆนะคันนี้ประมาณรุ่นผมน่าจะประมาณช่วงปี สองพันสิบสาม สิบสี่ แหละกี่ปีแล้วว่าอันนี้มันยี่สองพันยี่สิบสาม สิบปีนะยังไม่มีข่าวว่าจะรีแต่อย่างใดนะฮะจริงๆมันมีอันนึงนะเป็นคอไทเกอร์นะนะฮะก็ถ้าได้จะเอามาอวดอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างชุดเฟือง Super X X โค้งม่วงล้อโตเอ้ยยางโตสีชมพูเป็นยาง hard ยางเอ้ยล้อตันด้านเท่านะฮะ body กับ part สีม่วงหาง Super XX สีม่วงนะครับซึ่งแน่นอนคันนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบแต่อย่างใดจะเอามารีวิวได้นะฮะสติกเกอร์สติกเกอร์ก็เป็นสีชมพูนะฮะประมาณนี้นะฮะชมพูฟ้าสวยงามนี่คือคู่มือการประกอบซึ่งการประกอบ Super XX นั้นผมได้ทำออกมาแล้วนะฮะไปดูได้ใน playlist ของ Mini four Wheel Basic นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสั้นเนาะจริงๆ Max Breaker ที ไอ อะผมมันมีอ่าหลักๆก็คือกล่องขาวแต่ถ้าเอาแบบสวยๆเลยนะมันจะมี Carbon Special อ่ะ ซี เอ็กซ์ สาม อ่ะน่าจะเคยเห็นแล้วถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมรีผมเอาลิงก์แปะไว้ที่ท้ายคลิปละกันเนาะประกอบมาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าแล้วก็คือเจ้าของไปแล้วด้วยพอดีเจ้าของคนละคนกันเขาอนุญาตให้ประกอบกันเองโอเคครับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ขอบคุณไวรัส mini โฟวิลนะฮะจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปเลือกดูได้ใครทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอยากใช้คอย Shopee ก็เข้าไปเลือกได้เลยไปเลือกช็อปเลือกใช้ที่ร้านเขาได้นะฮะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าสนับสนุนช่องของเราด้วยการดูโฆษณาสมัครสมาชิกหรือว่าจะ donate Super Thanks ใต้คลิปทุกคลิปที่เปิดที่เปิดดูได้เลยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ